สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องหนึ่งจากคู่มือของสสสนะคะ ที่ชื่อแบบว่าสะดุดหูมากเลยค่ะ ด่านชุมชนปากหวาน เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะทำไมแนวทางที่ฟังดู นุ่มนวลแบบนี้มันถึงได้ผลดีมากในการสร้างความปลอดภัยให้ชุมชน จากเอกสารที่เรามีกันอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ โครงการนี้มันสะท้อนวิธีทำงานของสสส ได้ดีนะ คือเป็นการทำงานเชิงรุก แล้วก็บูรณาการมาก ๆ แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่า การเปลี่ยนแปลงในสังคมเนี่ย มันเริ่มจากชุมชนเองได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยบนถนนอย่างเดียว แต่มันเป็นการพัฒนาที่แบบมันโยงกันไปหมดเลย ทั้งเรื่องความรู้เรื่องกลไกต่างๆ แล้วก็การมีส่วนร่วมด้วยครับ
ค่ะนั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ หัวใจสำคัญของโครงการนี้คือ เหมือนเป็นการพลิกวิธีคิดเลยจากด่านที่เมื่อก่อนอาจจะเน้นบังคับใช้กฎหมาย มาเป็นด่านปากหวาน ที่ตำบลกุศลาจังหวัดศรีสะเกษคือเปลี่ยนมาเน้นการดูแลเอาใจใส่กันแทน แล้วเห็นว่ามีหลักการเบื้องหลังด้วยที่เรียกว่า BBS หลักการนี้มันทำงานยังไงคะในบริบทนี้ถึงทำให้คนแบบยอมเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริงๆเหรอคะ
ครับหลักการ BBS หรือ Behavior Based Safety เนี่ย คือเขามองว่าพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยส่วนใหญ่เลยนะ มันไม่ได้เกิดจากแค่ว่าไม่รู้กฎหมาย แต่มันมาจากทัศนคติก็มีปัจจัยแวดล้อมหรือบางทีก็เป็นความเคยชินไปแล้ว มันก็เลยเน้นไปที่ การทำความเข้าใจสาเหตุก่อน แล้วค่อยๆ ปรับที่ต้นทาง ผ่านการสังเกต การให้ข้อมูลป้อนกลับแบบเชิงบวกนะ แล้วก็สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ทุกคนรู้สึกว่า เออ นี่เรื่องของเรานะ เป็นเจ้าของร่วมกัน แทนที่จะเน้นจับผิดลงโทษอย่างเดียว
ค่ะ
ทีนี้การใช้คำว่าปากหวานเนี่ยเลยสำคัญมากครับ เพราะมันช่วยลดอคติ ลดแรงต้านจากชาวบ้านได้เยอะเลย ทำให้เขารู้สึกว่า เออ เจ้าหน้าที่เขาห่วงใยเราจริง ๆ นะ ไม่ใช่มาจ้องจับผิดอย่างเดียว มันก็เกิดความร่วมมือได้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอเป็นแบบนี้ วิธีการพูดคุยการสื่อสารก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะเสียงแข็งๆหน่อยแบบทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกผิดกฎหมายนะ อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นรู้ไหมว่าถ้าไม่ใส่หมวกเนี่ยมันอันตรายนะ เป็นห่วงนะ ไม่อยากให้เจ็บตัว คราวหน้าใส่ด้วยกันนะ อะไรทำนองนี้แทน แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ มีขั้นตอนมีการจัดการกันยังไงบ้างคะ แบบว่าให้มันเกิดขึ้นได้จริง
ครับ เขามีขั้นตอนค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การเตรียมชุมชนก่อนเลย คือต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยตั้งทีมทำงาน ซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 ทีมครับ ทีมแรกก็คือทีมเฝ้าระวัง และก็คอยตักเตือน แต่เป็นการเตือนด้วยความห่วงใยนะครับ
ค่ะ เตือนแบบปากหวาน
ใช่ครับ แล้วก็มีทีมประชาสัมพันธ์ คอยให้ข้อมูลสร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อีกทีมสำคัญคือ ทีมเก็บข้อมูลรายงานผล เพื่อให้เห็นภาพรวมตลอด แล้วก็เอามาปรับปรุงการทำงานได้เรื่อยๆครับ
อือหือ มีระบบชัดเจนดีนะคะ แล้วผลลัพธ์นะคะของการใช้แนวทางปากหวาน บวกกับหลัก BBS เข้าไปเนี่ย ผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นผลชัดเจนไหม
ผลลัพธ์นี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากข้อมูลในคู่มือเนี่ย อัตราการสวมหมวกนิรภัยในพื้นที่นำร่องนะครับ พุ่งจากประมาณ33 เกือบ 34%ไปเป็นเกือบ 75%เลยนะครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ อุบัติเหตุนี่ลดลงถึง 50%และในบางพื้นที่นำร่องเนี่ยสามารถทำให้อัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเป็นศูนย์ได้เลยครับ
เป็นศูนย์เลยเหรอคะ สุดยอดเลย
ครับ ซึ่งความสำเร็จตรงนี้มันก็เกิดจากการทำงานที่ ต่อเนื่องของสสส แล้วก็ภาคีเครือข่ายเขาด้วย ทั้งการสร้างองค์ความรู้ การสนับสนุนงบประมาณ พัฒนากลไกของสปทตำบล หรือศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับตำบล แล้วก็การเอาหลัก BBS มาปรับใช้อย่างจริงจังมากๆ
ค่ะ
การมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งของคนในชุมชนเองอันนี้สำคัญมาก แล้วก็ยังมีการนำเทคโนโลยีอย่าง QR Code มาช่วยในการรายงานผลด้วยทำให้ข้อมูลมันรวดเร็วขึ้น โปร่งใสขึ้นครับ
โห จาก 34 ไป 75 นี่คือก้าวกระโดดจริง ๆ นะคะ แถมอุบัติเหตุลด 50%เสียชีวิตเป็นศูนย์ได้นี่คือแบบว่าเป้าหมายสูงสุดเลยนะ ถ้าให้สรุปปัจจัยสำคัญที่ทำให้ด่านชุมชนปากหวาน เขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ มีอะไรบ้างคะถ้าให้ชี้แบบชัดๆเลย
ครับ ถ้าให้สรุปเป็นข้อๆนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างแรกเลยคือ 1. การทำงานที่บูรณาการ แล้วก็ทำต่อเนื่องของสสส และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 2. อันนี้สำคัญมากคือการเปลี่ยนกรอบคิด วิธีสื่อสาร มาเป็นปากหวานที่เน้นความห่วงใยจริง ๆ
ค่ะ
3. การมีส่วนร่วมของชุมชนแบบว่าที่เข้มแข็งจริง ๆทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของโครงการ 4. การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทั้งเรื่องการทำงาน การรายงานผลให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย
5. ก็คือการสนับสนุนจากผู้นำทุกระดับเลยครับ ตั้งแต่ผู้นำชุมชน ท้องถิ่น ไปจนถึงระดับจังหวัด ทั้งหมดนี้ต้องไปด้วยกันครับมันถึงจะสำเร็จได้
ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ด่านชุมชนปากหวานนี่เป็นตัวอย่างที่แบบทรงพลังมากจริง ๆ นะคะ ที่ทำให้เห็นว่าการสื่อสารที่เน้นความเข้าใจ ความห่วงใย แล้วก็การร่วมมือกันเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมคน แล้วก็สร้างความปลอดภัยที่ยั่งยืนได้จริง ๆ
หวานแบบเนี้ยที่เปลี่ยนจากการบังคับควบคุม มาเป็นการสร้างความเข้าใจ สร้างความห่วงใยเนี่ยมันจะเอาไปปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาอื่น ๆ ในชุมชนได้อีกไหม นอกเหนือจากเรื่องอุบัติเหตุทางถนน มีเรื่องอะไรอีกบ้างที่การเปลี่ยนมุมมองจากการเน้นควบคุม มาเป็นการสร้างความเข้าใจ แสดงความห่วงใย มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนกรณีนี้ได้อีกบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ